คุณเป็นแบบพระเอกเรตติ้งอันดับหนึ่งแล้ว
โอ้อันนี้น้อมรับครับ
เออไม่ปฏิเสธเลย
ไม่ปฏิเสธครับ
มันยังไงมันสมกับความตั้งใจ
เพราะมัน อันดับหนึ่งจริงๆมันดีใจด้วยแหละ เพราะว่าเราเห็นแบบว่าคือจริงๆไม่
เออ
ได้มาตั้งความคาดหวังไว้ตรงนี้นะพี่ แต่ว่าเราก็ทำงานกันเต็มที่แล้วล่ะครับ
อืม
แล้วทีนี้ก็ เพียงแค่ว่ารู้ว่าด้วยเหตุผลของเหตุปัจจัยของมันนะครับ ในเรื่องของงานเนี่ยมันเต็มที่มากๆ แล้วก็มันได้รับการแบบ ได้รับการ ตั้งใจจากทุกฝ่ายจริงๆอะครับ เรารู้สึกได้ตั้งแต่ทำงานแล้วครับ
ค่ะ เออจริงๆเรื่องนี้มันตั้งแต่เราถ่ายทำเรา
ครับ
รู้เลยไหมพี่ตูมตามว่าเอ้ยเรื่องนี้มันน่าจะมาคนดูน่าจะชอบอะไรเงี้ย
ประเมินได้นะพี่จริงๆแล้วก็ประเมินได้จาก
เออ
หนึ่ง ความที่เป็นตำนานนะครับ
ค่ะ
ตำนานอย่างผาแดงนางไอ่เนี่ย ถ้านับเป็นอย่างทุกวันนี้ผมถือว่ามันเป็นอะไรที่ดังนะครับ
อืม
เป็นสิ่งที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว mass อยู่แล้วอะไรเงี้ยหรือว่าอยู่ในแบบ
ค่ะ
พื้นที่ของคนอีสานแทบจะทั้งหมดเลยอะครับทุกคนจะรู้จักตำนานเนี้ยซึ่งเรามีกำลังหลักของคนที่รอดูเรื่องนี้ในเวอร์ชันที่เป็นละครอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
เออ อืม อะฮะ
มันก็เลยค่อนข้างประเมินได้ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคนที่ดูทุกคนเนี่ยจะ อยากดูอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
เออ
แต่สิ่งที่เราจะต้องทำให้ดีที่สุดก็คือเมื่อเขาได้ดูแล้วอ่ะมันไม่ควรจะผิดหวังอะไรเงี้ยครับก็เราก็เลยแบบ
อา
วางแผนกันทำงานกันอย่างดีมากๆทีมหลังบ้านทุกคนแบบเก่งมากๆครับ
อืม
แล้วนักแสดงทุกคนก็มาด้วยใจ
อืม
อยากจะทำงานนี้ให้ดีที่ทุกคนมีความรักและศรัทธาในบทในเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับ
เออ ค่ะ ตั้งแต่เล่นละครมานี้เป็นแบบเรื่องแรกเลยไหมที่เรตติ้งอันดับหนึ่งของประเทศอย่างเงี้ยพี่ตูมตาม หรือว่าเคยผ่านประสบการณ์มาแล้ว
จำไม่ได้เหมือนกันพี่คือมันก็มีบ้างครับที่มันไปแตะจุดที่มันแบบว่าเรตติ้งอันดับ1อันดับ2อะไรเงี้ยก็มีบ้างแต่มันก็ไม่ได้ยิงยาวขนาดนี้อะไรเงี้ยนึกออกไหมครับแต่ว่าตอนเนี้ยคือผมรู้สึกว่า
เออ อืมๆๆ อา
ผมภูมิใจอย่างหนึ่งมากกว่าภูมิใจอย่างหนึ่งในฐานะนักแสดงคือที่ผ่านมามันก็เป็นภาพองค์รวมครับแต่ณตอนเนี้ยแบบว่าโอ้ขอบคุณแบบแฟนๆมากๆมีด้อมด้วยนะครับ
อืม อ้าวเหรอ
ชื่อด้อมเมียงูเขียว
นี่ <laughs> เออ
น่ารักมากแบบว่าคือคนที่เชียร์พังคีครับอะไรเงี้ยครับแล้วสิ่งที่นอกเหนือจากบทจากเรื่องอะไรเงี้ย
อา
คือขอบคุณมากๆที่แบบเล็งเห็น ในงานแสดงของผมอะไรเงี้ยครับ
อืม
ในการที่ทุกคนชื่นชมวิธีการแสดงอะไรเงี้ยครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมาก
อืม มันด้วยยุคสมัยนี้ที่คนเขาบอกว่าไม่ค่อยดูทีวีแล้วมันยิ่งทำให้เราแบบใจชื้นไหมครับเพราะว่าแบบเออ
ใช่
ละครเรามันมีคนดูว่ะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ดีใจมากเพราะว่า นอกเหนือจากคนที่แบบว่าไม่ค่อยได้ดูทีวีแต่คนมานั่งเฝ้าจอดูจริงๆอ่ะ
อืม อืมๆ
มันแบบมันเป็นอะไรที่แบบเราเซอร์ไพรส์มากๆครับ
อืม
แล้วมีหลายคนที่บอกว่าเราอยู่ในด้อมจีนอะไรเงี้ยครับซีรีส์จีนอะไรเงี้ย
อา อา
ผมก็ดูซีรีส์จีนผมก็ชอบมากๆแล้วผมก็
เออ
แล้วเขาบอกว่าช่วงนี้พักก่อนนะ
อา
ขอดูผาแดงนางไอ่อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบหุยแบบดีใจดีใจไม่รู้จะพูดยังไงขอบคุณแล้วกันครับขอบคุณมากๆแล้วก็แบบ
อ๋อ เออ
แล้วก็จะบอกว่ามันยังมีเซอร์ไพรส์อีกเยอะนะครับอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันสนุกทุกตอนจริงครับ
อืม
บางคนมันก็ยังมีข้อถกเถียงว่าสรุปแล้วบึงหนองหานมันอยู่พื้นที่จังหวัดไหนกันแน่พี่ตูมตาม
อืม
เคลียร์ตรงนี้แล้วกันนะครับ
เออ
อืม
จริงๆในละครหรือแม้กระทั่งในอดีตอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
ที่มันเกิดเรื่องอะครับ ในยุคนั้นก็คงจะยังไม่มีการแบ่งแยกจังหวัดครับ
อ่า
อ่า
มันเป็นพื้นที่ติดต่อกัน
อ่าฮะ
อืม
ซึ่งเหตุการณ์ที่เรา สร้างขึ้นมาหรือว่าเราทำตามขึ้นมามันมาจากตำนานเราก็อิงตามเนื้อเรื่องตำนานเป็นหลักแต่เรื่องสถานที่เนี่ย
เออ
อืม
เราอาจจะไม่สามารถยืนยันได้จริงๆนะ
อืม
อืม
ครับแต่ว่าเราต้องเลือกเฉยๆครับว่าเราจะต้องเอาให้มันเกิดขึ้นตรงไหนเพื่อที่จะ
อ่าฮะ
อืม
ทำให้การสื่อสารในเนื้อหาของละครมันชัดเจนขึ้นเฉยๆครับแต่
เออ
อืม
ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็คือแผ่นดินแถบอีสานฝั่งนั้น
เออ
อ่าฮะเออ
แหละครับ แล้วก็บึงเนี่ยมันบึงใหญ่มาก
อืม
อืม
บึงมันยาว ยาวไปถึงฝั่งอุดรฝั่งสกลอะไรเงี้ยมันต่อเนื่องกันครับจริงๆ
อืม
อืม
เออ
แล้วเมื่อก่อนอาจจะไม่มีการแบ่งแยกเพราะเป็นจังหวัดพอเรามาแบ่งจังหวัดทีหลังเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้ของจังหวัดนี้
เออ
อ่าฮะเออเออ
หรือเปล่านี่ของจังหวัดนี้หรือเปล่าจริงๆของคนอีสานบ้านเฮานี่แหละครับบ่มีหยังครับ
เอออีสานคือกันเออแต่ว่าจริงๆคือมันมีประเด็นคนถกเถียงใช่ไหมฮะเราได้เข้าไปเช็ค
อีสานคือกันครับ จ้ะ
feedback บ้างใช่ไหมพี่ตูมตาม
ก็มีเขา แค่แบบถกเถียงกันว่าแบบเอ๊ะมันเกิดที่นี่หรือเปล่ามันเกิดที่นี่หรือเปล่าเพราะเขาก็เอาหลักฐานมาคุยกัน
อ่า เออ
ก็จะบอกว่า <laughs> ใช่ครับจริงๆจริงๆพูดได้หมดเลยครับเท่ากันเลยผมจะบอกว่า
เออ
อยู่สกลก็ใช่
อืม
อืม
อยู่อุดรก็ใช่
อืม
เออ
เพราะว่าเรื่องมันคาบเกี่ยวกันมันมีเหตุการณ์ที่มันแบบถ้ามองในมุมประวัติลึกๆเข้าไปอ่ะ
อืม
อืม
มันมีเกิดเหตุตรงนั้นตรงนี้มากมายเราแค่จับมารวมเพื่อให้มัน
ค่ะ เออ
เกิดเขาเรียกว่าทำงานต่อในฐานะของละครได้ง่ายขึ้นด้วย
เออ
อืมรู้สึกไงบ้างกับการที่เราหยิบละครขึ้นมาแล้วทำให้คน แบบว่ารื้อฟื้นประวัติ
ครับ
Educate
เออ educate
educate
กัน
กัน
ได้ความรู้ด้วยใช่ไหม
เออ
อืม
จริงๆแล้วอ่ะผมจะรู้สึกว่า ดีใจแทนคนอีสานด้วยครับ
อืม
อืม
ดีใจแทนคน ที่อยู่กับตำนานเหล่านี้ดีใจกับคนที่มีความเคารพศรัทธาด้วยเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนได้เข้าใจมากขึ้นว่าเรื่องราวตำนานเหล่านี้เป็นยังไงทางฝั่งอีสานของเรามี
อืม อืม
สถานที่เที่ยวมีอะไรต่างๆนานาที่มันเป็นตำนานมากมายขนาดไหนโดยที่
อืม
อาจจะไม่ได้อยู่ในมุมมองของความเชื่อก็ได้ครับมันมีพื้นที่ประวัติศาสตร์ที่มันเกิดขึ้นอยู่เยอะมากๆอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็รู้สึกว่านักแสดงเองไปทำงานเนี่ยก็ยังได้แบบไปเจอเหมือนกันว่า
อืม อืม
อืม
เฮ้ยมันมีหลักฐานจริงๆด้วยในบางเรื่องอะไรเงี้ย
อืม
อืม
มันมีหลักฐานจริงๆด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าก็น่าสนใจมากๆผมว่ามันเป็นที่เที่ยวแบบแลนด์มาร์คใหม่ได้เลยครับ
เออ
อืม
อ่าอีกหนึ่งตำแหน่งว่าที่พระเอก100
ครับ
ล้านนะคะ
งุ้ย
ถึงยังพี่ตูมตามตอนนี้ได้เช็คบ้างไหม
เช็คล่าสุดเหมือน เขาบอกว่าไปแตะ80แล้วครับ
อ่า
ใช่ครับผมก็เลยแบบว่าดีใจด้วยครับดีใจกับพี่โจครับดีใจกับนายทุนดีใจกับนักแสดงทุกท่าน
เออ เออ ค่ะ
อืม
ผมก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งเล็กๆครับในการที่แบบได้ร่วมโปรเจกต์นี้แล้วก็
เออ
เห็นความตั้งใจผมเอางี้ดีกว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นคำขอบคุณสำหรับความตั้งใจของทุกคนครับ
อืม
อืม
คำขอบคุณสำหรับความตั้งใจที่ยิ่งใหญ่ของผู้สร้างด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วก็
อืม
อย่างที่พี่โจพูดอย่างที่พี่ใหม่ภวัตพูด
ค่ะ
ว่าเขาทุกคนมีเจตนาดีเหมือนกันโชคดีที่ว่าทุกคนมีเจตนาเดียวกันว่าอยากจะถ่ายทอดเรื่องราวเนี้ยไปสู่ทุกคนแล้วก็มันเป็นตัวแทนของ
อืม
หมอลำของอีสานที่แบบจะไปสู่สายตาคนอื่นอย่างเข้าใจได้เท่าๆกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่า
อืมอืม เออ
เมื่อคนดูสนุกพวกเราก็มีความสุขครับ
อืม
เออ
เมื่อคนดูรู้สึกว่าได้ประโยชน์หรือว่ามีความสุขกับงานอะเรื่องรายได้เนี่ยมันตามมาทีหลังครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือก็ดีใจมากๆที่มันไปทะยานไปสู่จุดนั้นครับ
เออ
อืม
แต่ปีนี้คือผลงานเรา success หมดเลยเนาะรู้สึกตัว
โอ้
อุ๊ย
ไหมคะ
กำลังมาแน่
<laughs> ก็ดีใจครับ
เออ
ผมก็ทำตัวไม่ถูกครับเพราะว่าคือผมก็แบบ มันปลื้มใจอย่างหนึ่งว่า ตลอดระยะเวลา15 ปีในการดำรงอาชีพนักแสดงครับ
อืม
เรามีเป้าหมายที่สำคัญก็คือเรื่องนี้แหละครับว่าเราอยากจะเดินทางไปให้มันมาสู่จุดที่มันดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้เราจะพัฒนางานเราไปให้ดีที่สุดโดยที่ก็
อืม
ต่อให้วันที่ผ่านมาเดินทางมันจะเงียบแค่ไหนก็ตามก็ยังเดินต่อครับก็เดินทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็คิดว่า
เออ
เดี๋ยววันหนึ่งก็เมื่อถึงเวลามันก็คงมีคนเห็น
อืม
ในศักยภาพในการทำงานอะไรเงี้ย
เออ
วันนี้มันก็คล้ายๆว่าจะเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่ารู้สึกปลื้มใจไม่หายครับรู้สึกว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากสำหรับตัวผมเองในการทำงานต่อไปว่า
เออ เออ
เราคิดถูกเราตัดสินใจถูกนะแล้วก็แบบ เราเลือกถูกมากๆที่เราจะเรียกตัวเองว่าเป็นคนทำงานอาชีพนักแสดงอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็เลยแบบพัฒนาต่อแล้วก็เดินต่ออีกครับ
เออ เออ
ครับ
แล้วช่วงที่เราเงียบตอนนั้นเราให้กำลังใจตัวเองไงตูมตามมันถึงไม่ท้อกับการที่จะอยู่ในสายนี้ต่อ
มันมีความสุขอยู่ตลอดครับมันมีความสุขที่ได้ทำครับความสุขมันดันอยู่ตรงที่เราได้ทำครับ
อืม ฮะ
แล้วมันเราก็ไม่กล้าเอาไปวางไว้ตรงที่ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราไม่เคยคิดว่าจะเอาไปวางไว้ตรงนั้นเพราะว่าเราคาดเดาไม่ได้
เออ อืม
ก็มีความสุขที่ทำมันก็เลยทำทุกวันมันก็ยังมีความสุขอยู่มันก็ยังมีความสุขแล้วก็ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงอะไรแล้วก็เรารู้สึกว่ามันฟินนะครับในฐานะความเป็นนักแสดงเมื่อเราได้แสดงมันฟินอะ
อืม เออ
มันมีความสุขแล้วมันได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายจากการแสดง ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยครับแต่ถ้าผลลัพธ์มันดีมันก็เป็นรางวัลแก่ใจเราอะไรเงี้ยครับ
อืม เออ อ่ะถามเรื่องครอบครัวบ้างนะคะตอนนี้เป็นไงคะตัวเล็ก
ครับ ตัวเล็กเหรอครับตอนนี้
โตแล้ว
เพิ่ง2 ขวบครับ
เออ
<laughs> ใช่
เริ่มซนเริ่มดื้อยังคะ
น่ารักขึ้นเยอะครับหมายถึงว่ายิ่งโตยิ่งขี้อ้อนครับ
อ๋อเหรอ
อ่า
ยิ่งโตยิ่งแบบว่าอย่างเมื่อเช้าเนี่ยครับ
อ๋อ
คือเขาเริ่มพูดเก่งขึ้นแบบ พัฒนาขึ้นทุกวันเลยครับอย่างเมื่อเช้าตื่นมาก็บอกว่าป๊าป๊า
เออ อืม
ป๊าป๊าอยู่กับลินนาไหมอะไรเงี้ยเราจะออกมาทำงานใช่ไหมครับ
เออเออ
เออ
แต่งตัวกำลังจะออกมาทำงานป๊าป๊าอยู่กับลินนาไหมแบบชี้อย่างเงี้ยแล้วป๊าป๊าอยู่กับลินนาไหมบอกป๊าป๊าต้องไปทำงานลูก
เออ
ป๊าป๊าอยู่กับลินนาดีกว่านะ
เออ
เนี่ยพูดอย่างเงี้ยอยู่กับลินนาเถอะอะไรเงี้ยเหมือนแบบอยู่เล่นกับลินนาเถอะอะไรเงี้ยผมก็แบบอุ้ย
เออเออ
เออทำใจยากไหมเออ
<chuckles> มันก็ใจบางใจเหลวเนาะ
ใจวายใจเหลวแล้วก็แบบว่า เฮ้ยต้องไปทำงานแล้วเดี๋ยวป๊าป๊ารีบกลับมานะอะไรเงี้ย
เออ
ก็จะแบบว่ามีบ่นกับอาหลีเหมือนกันครับว่า
เออ
เนี่ยเบฟแบบบางวันเนี่ยออกมาทำงานแบบเราไปทำงานทั้งวันเลยแล้วก็ดูดิลูกก็น่ารักลูกก็ต้องการความรักต้องการเวลาจากเราแต่เราก็จำเป็นต้องทำงานอะไรเงี้ย
อืม
เออ
เหนื่อยจังเลยอะไรเงี้ยแบบ ไม่ทำได้ไหมอะไรเงี้ย <laughs> อยู่กับลูกได้ไหมอะไรเงี้ย
<chuckles> ก็ไม่ได้อีกก็ต้องหาเงินเข้าบ้านเออ
ก็ไม่ได้ครับเพราะยังไงก็เพื่อเขาด้วยอะไรเงี้ยครับก็พยายาม
เออ
balance ให้มากที่สุด
จริงๆแล้วเราแพ้ลูกอ้อนไหมครับพอเจอลูกสาวเราโตขึ้นมาแล้วแบบโอ้โหอ้อนขนาดเนี้ย
โอ้แพ้แพ้ครับแพ้อยู่แล้วคือ
เออ
ลูกอ้อนสำหรับผมมันอาจจะไม่ใช่การที่แบบเด็กคนหนึ่งอ้อนเราหรอกแต่ว่า
เออ
ผมกลับรู้สึกว่า ลูกเวลาเขาแสดงความรู้สึกอะไรของเขาอะครับเราจะเห็นมุมมองอย่างหนึ่งว่าลูกโลกทั้งใบของลูกณตอนเนี้ยคือพ่อแม่ครับ
อืม เออ
แล้วเวลาที่เราไม่ได้อยู่อะ
ค่ะ
มันคืออาจจะเว้าแหว่ง
อ่า
แต่มันอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากหรอกเพราะว่าปู่ย่าตายายก็รักเขาเขาก็คอยเลี้ยงดูหรือแม่เขาหรืออาหลีเองที่แบบอยู่กับลูกก็แบบเต็ม100%เราสลับกันอย่างนี้อยู่ตลอดในช่วงเริ่มทำงานกันนะครับ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นความแบบ ใจบางของเราเองแหละที่บางครั้งเราก็รู้สึกผิดว่าแบบอุ๊ยแบบไม่มีเวลามากอะไรอย่างเงี้ยกลับไปก็พยายามแบบกอดพยายามคุยพยายามรับฟังพยายามแบบ
อืม เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยอยู่กับเขาให้มากที่สุดครับ
เออคือถ้าอยู่บ้านก็คือให้ลูกเลยเต็มที่
เต็มที่เลยครับคือผมอะทุกวันเนี้ยเลิกงานคือกลับบ้าน
อืม
อยู่แล้วเลยครับ เลิกงานกลับบ้านไปอยู่กับลูกไปใช้เวลากับลูกกับภรรยา
อืมอ่ะโอเคขอบคุณคร
ครั
บพี่ตุ้มัตาม
บ
อ่ะถ่ายรูปหน่อยนะฮะ